ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคุณพี่แอร์สวและ Channel อย่าเรียกพี่ว่าป้า คลิปนี้นะคะ คุณพี่จะมารีวิวอีกหนึ่ง item ที่จะต้องมีติดกระเป๋าไว้ตลอด เชื่อว่าถ้าเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางของ Air Hostess ออกมาเนี่ยสิบคนต้องมีอย่างน้อย แปด คนละค่ะ ที่จะต้องมีไอ้เจ้านี่พกอยู่ จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ item ที่คุณพี่พูดถึงนั่นก็คือสเปรย์ฉีดหน้านั่นเองนะคะ คลิปนี้คุณพี่ก็จะเอาเจ้าสเปรย์ฉีดหน้าตัวดังบ้างไม่ดังบ้าง มารีวิวให้ทุกคนฟัง มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอดูเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ คุณพี่ก็จะขอพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนเลย innisfree Green Tea Mineral Mist หรือว่าสเปรย์ฉีดหน้าชาเขียวของ innisfree ตัวนี้ก็คือหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ ตามช็อป innisfree ทั่วประเทศไทย ตัวนี้ต้องบอกว่าตอนที่คุณพี่ซื้อเนี่ย ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขามีสรรพคุณดีงามอะไรยังไง คือตอนนั้นน่ะไปเที่ยวเกาหลีไง แล้วเขาก็ขายอยู่เป็นแพ็ค แล้วเราก็เห็นว่า เออ มันซื้อแบบเป็นแพ็คหลายๆชิ้นน่ะ มันราคาดีเนาะ เราซื้อไปฝากเพื่อนๆดีกว่า ก็ซื้อมาหลายขวดมากๆ เดี๋ยวอย่าเพิ่งด่าสิ ไม่ได้ว่าจะซื้อของถูกฝากเพื่อนนะ แต่คือก็เห็นว่ามันก็เป็นตัวที่ดังอยู่แล้ว คือ innisfree เนี่ยมันก็เป็นที่รู้จักในบ้านเราอยู่แล้ว แล้วราคาที่เกาหลีก็อย่างที่รู้กันนะว่ามันก็จะถูกกว่าบ้านเรา ก็นั่นแหละ ก็คือซื้อเป็นแพ็คมาเลยหลายๆขวด แล้วก็อ่ะเก็บไว้ใช้เองสักขวดสองขวดละกัน คือเอาตรงๆไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ว่าเฮ้ยเขาดีกว่าที่คิดเยอะเลยอะ่ะ คือนอกจากที่คุณพี่จะใช้ฉีดระหว่าง flight เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวหน้าแล้วเนี่ย ใช้ฉีดตอนหลังจากแต่งหน้าเนี่ยก็ดีมากๆเลย มันจะช่วยทำให้เครื่องสำอางบนหน้าเราอ่ะมันไม่ดูมีความเป็นแป้งๆมากเกินไปอ่ะ เออเหมือนทุกอย่างมันจะกลมกลืนนัวเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ผิวมันดูมีความ dewy ขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะ คือชอบใช้ฉีดตอนหลังแต่งหน้ามาก มันให้เอฟเฟกต์บนหน้าที่สวยจริงๆ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเยิ้มหน้ามันด้วย ผิวจะดู glow ดู dewy สวยแบบสาวเกาหลี แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นด้วย แล้วหัว spray ของเขาเนี่ยก็มีความกระจายตัวกำลังดี คือไม่ฟุ้งจนมากเกินไป หรือไม่ออกมาเป็นน้ำจนทำให้หน้าเราเปียกแล้วเครื่องสำอางเราไหล คือตัวนี้ก็เป็นมามืดอีกหนึ่งตัว จากที่เราแค่จะซื้อมาฝากเพื่อน แล้วก็อาจซื้อติดมาใช้เองบ้างสักนิดหน่อย กลายเป็นว่าตอนนี้หมดแล้วก็ต้องมาซื้อเพิ่มใช้เองแล้วค่ะ ตัวที่สองก็ยังคงอยู่ที่ฝั่งเกาหลีอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น its skin Collagen Nutrition Mist ตัวนี้เป็นแบรนด์เกาหลีก็จริง แต่ว่าคุณพี่ซื้อมาจากอเมริกานะคะ คือตอนนั้นน่ะไปบินแล้ว pattern มันยาวมาก แล้วคุณพี่อ่ะลืมเอา spray ฉีดหน้าไป ก็กะว่าจะแค่ใช้แก้ขัดไปก่อนแค่ไม่กี่วัน แต่ปรากฏว่า เฮ้ยนางดีอ่ะ เออ คือฉีดไปเนี่ย นอกจากเขาจะให้ความชุ่มชื่นแล้วเนี่ย เขาก็ยังให้ look ที่ dewy อยู่บนผิว แล้วตัวหัว spray เนี่ยละอองละเอียดมาก คล้ายๆกับตัวของ innisfree นะคะ แต่ว่าตัวนี้คือจะให้ look ที่ dewy มากกว่า และเขาเคลมว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ย มันจะช่วยบำรุงผิวด้วย ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะเป็น nutrition คือก็จะเป็นอาหารผิวด้วย อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าที่แน่ๆ คือเขาให้ look dewy ที่ดีมากๆ ใครชอบให้ผิวดู dewy เนี่ย ใช้ตัวนี้ฉีดหลังแต่งหน้าเสร็จนะ โอ้โห หน้า glow ขึ้นมาเลย แต่มันไม่ได้ glow แบบเหมือนเราโบกไฮไลท์เยอะๆ แล้วหน้าเราจะดูมันๆนะ มันจะเป็นความ dewy ที่ดูผิวฉ่ำน้ำกำลังดีอะ แล้วใช้ฉีดระหว่าง flight เนี่ยก็ให้ความชุ่มชื่นที่กำลังดีเลย คือไม่ทำให้ผิดหวังเลย จากที่เราแค่คิดว่าจะซื้อมาแก้ขัดเนี่ย เรียกว่าตัวนี้ก็ไม่แพ้ innisfree เลยนะคะ ตัวที่สามวกมาฝั่งฝรั่งกันบ้างค่ะ ตัวที่สามก็จะเป็น caudalie นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์น้ำแร่จากฝรั่งเศส เขาจะเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่สกัดมาจากองุ่นนะคะ ตัวนี้มีขายใน Sephora นะ แล้วทางแบรนด์เนี่ยก็เคลมว่าเขาช่วยบำรุงผิวด้วย เรื่องบำรุงผิวอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื่นเนี่ยแน่ๆ แล้วที่ยิ่งไปกว่านั้นที่เขาชนะทุกๆตัวเลย คือกลิ่นนางอโรมามาก หอมมากอะ่ะ แล้วยิ่งระหว่าง flight อย่างเงี้ยเราทำงานมาเหนื่อยๆ บางทีโอ้โหฉีดจนหน้าชุ่มเลยนะ เพราะว่าชอบกลิ่นไง ฉีดเข้าไปเนี่ยคือกลิ่นเขา luxury มากๆ กลิ่นเหมือนแบบ เฮ้ยเหมือนโตมาในวังอะ่ะ คือหอมมากอะ่ะ แล้วมันก็ไม่ใช่หอมแบบน้ำหอมนะ คือมันเป็นหอมแบบเหมือนเราอยู่ในสปาราคาแพงๆอย่างนั้นน่ะ กลิ่นดีมากจริงๆ แม้ว่าหัว spray เขาเนี่ยฉีดออกมามันจะไม่ได้เป็นละอองฝอยเหมือน spray ที่เป็นขวด spray ขวดโลหะอย่างนั้นนะนะ คือด้วยความที่มันเป็นขวดแก้วเนี่ยฉีดออกมามันก็จะมีความเป็นน้ำนิดนึงแหละ คือหน้าเปียกแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เครื่องสำอางเราหลุดลอกใด ๆ เลย แล้วเวลาฉีดเนี่ยความรู้สึกคือฟินมากๆ ขวดเนี้ยใช้แป๊บเดียวหมดนะ เพราะว่าฉีดเปลืองจริงๆ เวลาฉีดแล้วมันมีความสุขอะ ตัวต่อไปก็ยังคงอยู่ที่ฝั่งยุโรปนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า olehenriksen Truth Facial Water แบรนด์นี้จริงๆเป็นแบรนด์จากประเทศนอร์เวย์นะคะ แล้วก็มีขายอยู่ใน Sephora นะ ตัวนี้คุณพี่ก็ได้มาจาก Sephora ที่อเมริกา ตัวนี้เขาจะเป็นกลิ่นส้มนะคะ เป็นกลิ่นส้มอ่อนๆที่สดชื่นมากๆ แล้วยิ่งถ้าเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะ ให้เย็นๆนิดนึงอ่ะ ฉีดมา โอ้โห ตื่นเลยอะแล้วยิ่งตัวคุณพี่เนี่ยเป็นคนชอบกลิ่นอะไรในตระกูลพวก citrus อยู่แล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสดชื่น พอเจอตัวนี้เข้าไปติดใจจริงๆค่ะ ถึงแม้เรื่องความชุ่มชื่นเนี่ยเอาจริงๆเขาอาจจะสู้ไม่ได้กับในตัวอื่นที่พูดถึงไปแล้วนะ แต่ว่าเรื่องความสดชื่นเนี่ยตัวนี้ให้ความสดชื่นได้มากจริงๆ ฉีดแล้วรู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็มีแรงที่จะทำงานต่อ ยิ่งถ้าในวันที่อากาศร้อนๆ แล้วเราออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยพกไปด้วยนะ ฉีดมามันสดชื่นจริงๆ แต่ข้อเสียนิดนึงคือหัว spray เขาอะมันกระจายตัวไม่ค่อยดี คือออกมามันจะมีลักษณะที่เป็นน้ำซะเยอะ คือพูดง่ายๆก็คือหน้าเปียกอะอืม ก็คือฉีดแล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งให้แบบมันระเหยไป แล้วถ้าเราจะมาคาดหวังว่าเออ มันจะให้เอฟเฟกต์ dewy เหมือน spray ในสัญชาติเกาหลีเนี่ย ก็ไม่นะคะ ไม่ได้ dewy ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเรื่องความสดชื่น ความหอมเนี่ยยืนหนึ่ง ตัวต่อไปนะคะ ถ้าเราจะพูดถึงตัวช่วยในการทำให้ผิวดู glow ดู dewy ดูเป็นผิวเกาแล้วเนี่ย ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ Skinfood Red Orange Makeup Finish ตัวนี้ก็จะเป็น spray ที่ใช้ฉีดตอนหลังแต่งหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น glossy type นะ คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะมี สอง รุ่น คือรุ่นธรรมดากับรุ่น glossy คือรุ่น glossy เนี่ยฉีดไป อืม ใครอยากได้หน้าเงา หน้ากระจก หน้า dewy แค่ไหน จัดไปเลยค่ะ ตัวนี้ช่วยได้จริงๆ ใครเป็นสายหน้าเกา ลองไปหามาใช้ดูค่ะ ฉีดโบกลงไปเนี่ย อุ้ยเงาจริงๆ อย่าใช้เยอะเกินบอกไว้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นอาจจะดูเมือกได้ แล้วก็เรื่องความชุ่มชื่นเนี่ยต้องบอกว่า อย่าคาดหวัง คือจุดประสงค์ของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำมาเพื่อความชุ่มชื่นอยู่แล้ว คือจุดประสงค์ของเขาที่ทำออกมาเนี่ยมันก็เป็น spray ที่ใช้หลังแต่งหน้า ที่ช่วยให้หน้าเราดูเงา ดู glow ดูไม่แห้งไม่ matte จนเกินไป ซึ่งคิดว่าเขาก็ทำได้ดีเลยค่ะ ก็มาที่สายเกาอันโด่งดังอีกตัวหนึ่งนะคะ Laneige Water Bank Mineral Skin Mist ตัวนี้ก็แตกลายมาจาก Water Bank อันโด่งดังนะ ที่เขาจะมีทั้งครีมทั้งเซรั่ม พอเขาออกมาในรูปของ spray ฉีดหน้าเนี่ย ก็ต้องขอเอามาลองใช้ซะหน่อย ตัวนี้จะบอกว่าพกไปบินเนี่ย ไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ สู้กับอากาศแห้งๆบนเครื่องได้เป็นอย่างดี แล้วยิ่งเวลาเราขึ้นไปนอนบน crew bunk หรือว่าห้องนอนที่เขาจัดไว้ให้แอร์โฮสเตสนอนเนี่ยนะคะ อากาศมันแห้งมากๆ บางทีลงมาเนี่ยแทบจะรู้สึกว่าผิวเรามันแตกระแหงเลยอะฉีดเจ้าตัวนี้โบกเข้าไปเยอะๆ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ คือรู้สึกได้เลยว่าผิวอะมันฟูขึ้นมาได้อะฉีดลงไปเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความเหนียวเหนียวหนึบหนึบอยู่บนผิวนิดนึง แต่พอรอสักแป๊บนึงมันก็ซึมหายเข้าไปในผิวได้หมดเลยนะ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าผิวอะมันมีความเด้งดึงแล้วก็อุ้มน้ำมากยิ่งขึ้น ก็เป็นอีกตัวนะคะ ที่ถ้าใครผิวแห้งผิวขาดน้ำมากๆ แล้วก็มองหา spray ฉีดหน้าอยู่เนี่ย ก็อยากให้ลองเจ้า mist ตัวเนี้ย กลับมาที่สายฝอกันอีกแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น olysee นะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้าจากฝรั่งเศส ตัวนี้ก็ไปได้มาจากร้านขายยานะคะ ก็อีกแล้วไปบินแล้วลืมเอาไป ก็ลองซื้อมาใช้แก้ขัด เขาก็จะอารมณ์เหมือนสเปรย์น้ำแร่แบบ evian หรือว่า La Roche-Posay อะไรเงี้ย ซึ่งเป็นตัวมาตรฐานในท้องตลาด ซึ่งคุณพี่ก็คิดว่าหลายๆคนก็คงเคยได้ลองใช้กันมาบ้างแล้วนะ อย่างพวก evian อะไรเงี้ย ก็คือเขาก็จะให้ความชุ่มชื่นที่กำลังดีแหละ คือไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหผิวมันอุ้มน้ำมันเด้งดึงอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าดีไหมก็ดีกว่าไม่มีใช้อ่ะ เออ ก็คือในวันที่เราต้องการใช้เนี่ยเขาก็ช่วยได้แหละ ถ้าขวดในลักษณะเนี้ยมันก็จะมีหัว spray ที่กระจายตัวค่อนข้างดีนะ คือฉีดเนี่ยก็รู้สึกว่าได้ครอบคลุมทั่วหน้า แล้วก็ไม่ทำให้หน้าเปียก ไม่ทำให้เครื่องสำอางเราหลุดลอก ตัวต่อไปเกือบจะหมดแล้ว ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ที่เคยโด่งดังในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็น h ทู โอ Face Oasis แบรนด์นี้ก็เคยโด่งดังมากๆในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าอาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะ ตัวนี้คือดีเลยนะ คือด้วยแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาก็ชูโรงมาแล้ว เรื่องดีกับผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่าย sensitive skin ต่างๆ นานา คือใช้ไปเนี่ยไม่ทำให้เกิดการแพ้แน่นอน แล้วก็เขาให้ความสดชื่นได้ดีมากๆ คือฉีดไปเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ไปเที่ยวน้ำตกอะ่ะ เออ มันจะสดชื่นแบบนั้นนะมันจะมีความเย็นความหอมอ่อนๆ ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในที่ที่แบบมีน้ำกระเซ็นใส่หน้าเราตลอดเวลา แล้วก็สดชื่นมากๆ ฟังดูเวอร์เนาะ แต่จริง แม้กระทั่งเราไม่ได้แช่เย็นน่ะ แต่เขาก็ยังให้ความรู้สึกสดชื่นได้อะงงมากแม่ทำได้ยังไง แต่ว่าใช้แล้วสดชื่นจริงๆ แต่นางมีความเปียกนะ คือฉีดออกมาเนี่ยหัว spray ด้วยความที่มันไม่ค่อยกระจายตัวเนี่ย มันก็จะมีความน้ำอยู่บนหน้าเรา เออ ก็คือหน้าเปียกนั่นแหละพูดตรงๆ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะ คือใครใครซับซับแต่ว่าตัวคุณพี่เนี่ยก็คือจะรอหรือไม่ก็อาพัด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 โบกโบกไป รอให้นางแห้ง นางก็จะให้ความชุ่มชื่นหนึบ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 อยู่บนหน้านิดนึง คือดีนะ ก็เป็นอีกตัวที่คิดว่าถ้าใครได้ลองใช้อ่ะน่าจะชอบเหมือนกัน แต่เข้าใจว่านางก็หาซื้อยากนิดนึงแหละ อืม แต่ว่าไม่ต้องกลัวค่ะ Shopee มีทุกสิ่ง มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ใช่สเปรย์ฉีดหน้านะ แต่ว่าคุณพี่เนี่ยเอามาประยุกต์ใช้เป็นสเปรย์ฉีดหน้าเอง Burt's Bees นะคะ Nourishing Facial Water ตัวนี้เขาเขียนไว้เลยนะว่าเป็น intense hydration ก็คือให้ความชุ่มชื่นกับผิวเนี่ยได้อย่างล้ำลึก จุดประสงค์ของเขาจริงๆอ่ะก็คือเขาทำมาเพื่อเป็นน้ำตบนั่นแหละ แต่ด้วยความที่เราอ่ะน้ำตบก็เยอะแยะเต็มไปหมดแล้ว แล้วก็มีตัวที่เป็นลูกรักอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้หยิบเขามาใช้ ก็เลยอ่ะลองเอามาใส่ขวดที่เป็น spray ดู เนี่ยคุณพี่ก็เอาเขามาใส่ขวด spray เนาะ อันนี้ก็จะมีขวด spray ของคลินิก Moisture Surge ซึ่งมันหมดไปแล้ว ตอนแรกก็คิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันจะโอเคไหมอ่ะ เพราะว่าเราฉีดไปเนี่ยมันทับไปบนเครื่องสำอางไง คือด้วยความที่จุดประสงค์ของเขาอ่ะทำมาเป็นน้ำตบมันต้องใช้ตอนที่หน้าเราสะอาดแล้ว ด้วยความที่เราแพ้คำว่า intense hydration เนอะอยากจะลอง ก็อ่ะลองดู เฮ้ยมันดีอ่ะไม่น่าเชื่อ มันให้ความชุ่มชื่นได้ดีจริงๆ คือฉีดไปเนี่ยก็มีความเปียกนิดนึงนะทุกคนบอกไว้ก่อน พอมันแห้งเนี่ยมันก็จะเหลือความหนึบๆอยู่บนหน้าบ้าง แต่ก็ถ้าเทียบกับความชุ่มชื่นที่เขาให้เนี่ย คือรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแบบจิ้มไปมันเป็นเยลลี่เลยอะคือยอมแลกไงกับความหนึบอะโอเค Burt's Bees ก็เป็นแบรนด์ที่ดีเลยนะ เป็นแบรนด์ที่เหมาะสำหรับผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่าย ใครที่มีผิวแพ้ง่ายแล้วก็ตามหาตัวที่ให้ความชุ่มชื่น ช่วยเติมน้ำให้ผิวเนี่ย ก็ลองดูค่ะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ มหากาพย์รีวิวสเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้า เก้า ตัวแบบจุกๆ ใครที่กำลังมองหาสเปรย์ฉีดหน้าอยู่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ใครมีตัวไหนที่เป็นสเปรย์ฉีดหน้าในดวงใจ มีตัวเด็ดตัวดังอะไร ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะ วันนี้คุณพี่ต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย